สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้พาน้องลูกสาวมาเรียนขับรถค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามค่ะ
อ๋อแล้วทำไมรู้จักโรงเรียนได้ยังไงคะ
รู้จักโรงเรียนจากการแนะนำของพี่สาว พี่สาวแฟนค่ะ
อ่า
เพราะว่าลูกสาวของพี่สาว
ค่ะ
แล้วก็ลูกสาวของพี่ชาย สามสี่คนมาเรียนที่นี่ แล้วก็บอกว่าโรงเรียนอ้อ ขับรถนี่คือสอนดีมาก
อ๋อ
ก็เลยก็เลยไว้วางใจให้ลูกสาวมา แล้วน้องเขาก็อยากจะเรียนเองด้วยค่ะ
อืมค่ะ คิดว่าโรงเรียนเอ่อเป็นยังไงบ้างคะจากการที่เรียนแล้วอะค่ะ
ค่ะ จากการที่เรียนแล้วได้ได้ถามน้องเขานะคะ ว่าคุณครูสอนเข้าใจแล้วคุณครูใจดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูจากสถานที่นะคะ ทั้งเรื่องของการมาติดต่อเรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของครูนี่ก็เขา มีเขาเรียกว่ามีมิตรภาพดีค่อนข้างมากๆ แล้วสถานที่ของการฝึกหัดขับรถในในบริเวณโรงเรียนนี้ก็คิดว่ามีความพร้อมค่อนข้างมากค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ แล้วทำไมถึงสนับสนุนให้ลูกมาเรียนขับรถคะ
ค่ะ คิดว่าเรื่องของการขับรถเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญค่อนข้างมากในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าการขับรถได้เนี่ยมันจะทำให้การใช้ชีวิตหรือว่าบางครั้งมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ไม่ต้องรอคุณพ่อคนเดียวหรือคุณแม่คนเดียวนะคะ น้องก็สามารถที่จะขับรถพาเราไปไหนได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆค่ะ
ค่ะตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่ไหนคะ
น้องเรียนอยู่ ที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะกำลังจะขึ้นปีสาม
อืมอ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่
ค่ะยินดียินดีมากๆค่ะ เดี๋ยวไม่แน่คุณแม่อาจจะมาเรียนเพื่อทบทวนความรู้อีกรอบนึงค่ะ
<laughs> ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ